มาโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้ผมมี กีตาร์มาแนะนำนะครับ จริงๆตัวเนี้ยผมเห็นมาสักพักแล้วแหละเห็นตามช็อป ร้านใหญ่ๆนะแล้วก็เป็นพวกตามสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลอะไรเงี้ยผมเห็นมาสักพักแล้วแต่ผมเฉยๆนะแต่ว่าผมก็มองว่ามันสวยดีนั่นแหละแต่ว่าพักหลังๆอ่ะ เดี๋ยวนี้เวลาผมเข้าร้านอ่ะ เริ่มมีลูกค้าเอามา set up เอามาเปลี่ยนสายอะไรเงี้ย ผมก็ได้สัมผัสก็ลองเล่นของเขานั่นแหละมันได้เว้ยก็ตัวนี้เป็น36นิ้วก็เลยลองเอามาดูแล้วกันลองเอามาติดร้านไว้ ก็เห็นเขาขายกันนั่นแหละก็อยากจะมีบ้างแค่นั้นแหละ <laughs> เนาะเป็นลาบูลาวานะครับเป็นขนาด36นิ้ว สวยนะสวยมาก ผมมีสีเดียวนะ มันเป็นลามิเนตนั่นแหละเป็นไม้ลามิเนตนั่นแหละเป็นแนวมินิมอลอ่ะคือถ้าใครเล่นกีตาร์ไม่เป็นก็เอาไปวางแต่งบ้านเลยเท่นะครับ <laughs> ตัวนี้ 13,900อันนี้เสียงสดนะ เสียงมันจะออกแนว ถ้าใครเคยเล่นตัว Enya EA X1 อ่ะตัว X1 นะตัวที่มันเป็นลามิเนตโคอาสเปคมันคล้ายๆกันโทนเสียงเดียวกันเลยมันจะออกแนวอึมครึมหน่อยนุ่มๆอ่ะ ถ้าใครอยากได้กีตาร์เสียงกังวานผ่านไปเลยนะ มันจะออกแนวนุ่มๆอ่ะ อันนี้เสียงสดนะผมไม่ได้เปิดระบบไฟฟ้ามันมีลำโพงในตัวด้วยนะครับมีเอฟเฟกต์ มี delay มี reverb มีคอรัสนะครับแล้วก็ มีระบบไมค์ปรับเซตด้านในได้อีกแล้วก็ต่อตู้ amp ได้ด้วยโหโคตรสวยเลยวะแล้วก็มีชุดแถมของมันมามีกระเป๋าให้คู่ตัวเลยแล้วก็มี accessory ต่างๆอยู่มันมีอ่ะก็ไม่เป็นไร มันมีชุดแถมเดิมของมันให้เดี๋ยวผมดูแล้วกันถ้าใครจะเอาก็เดี๋ยวผมดูก่อนว่าอะไรที่มันจำเป็นก็จะแถมเพิ่มไปให้แล้วกัน13,900นะตัวนี้ กีตาร์แบรนด์ผมมันหมดไง ยังไงผมก็ต้องจำเป็น เอากีตาร์ของชาวบ้านเขามาขายเนาะแต่ว่าก็คัดหน่อยนะ ใครที่เมตตา ใครที่ยังเมตตารอซื้อแบรนด์กีตาร์ยี่ห้อโมดอยู่นะครับ ก็รอหน่อยนะครับ ใครที่รออยู่ก็ อดทนหน่อยนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวนะอันนี้36โอเคเดี๋ยวผมเปิดให้เลยแล้วกัน13,900นะ ผมมีไม่เยอะหรอก เนี่ยที่ผมชอบคือไฟฟ้าเขาโคตรเจ๋งเลยตอนแรกผมก็เฉยๆนะกะว่ามันก็คงจะสู้พวก เอามาแต่งทีหลังไม่ได้หรอกนี่มาจากโรงงาน เดี๋ยวขอเปรียบ delay กับคอรัสต้องเลือกด้านในนะครับแล้วก็มาเซตด้านบน อันนี้ต้องเป็นคอรัส คอรัสแม่งโคตรฉ่ำอ่ะจริง โห เจ๋งเลยว่ะ อยากได้จริงๆ EQ ตัวเนี้ยโคตรชอบเลยนะแต่ว่า ผมว่าเขาทำมาเฉพาะรุ่นเพราะว่าเขามีรู ให้เซ็ตด้านในด้วยถ้าเกิดผมเอามาติดกับกีตาร์ผมเนี่ย มันไม่ได้ไงมันต้องปิดต้องยกเลิกสวิตช์และย้ายขึ้นมาข้างบน คือจะไปลอกเขามันลอกไม่ได้นะครับเขาทำมาเฉพาะเขา โคตรเจ๋งเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมลองอันนี้ผมเปิด reverb กับคอรัสนะ ส่วน volume เปิดไม่สุดนะครับดัง ดังพอๆกับ OS 1 เลยนะครับดังโอเคเดี๋ยวผมลองเอาสักเพลงสักท่อนแล้วกันนะตัวนี้ 13,900 นะครับช่วยซื้อหน่อยก็ กีตาร์ที่มันเป็นแบรนด์ดังเงี้ยก็อย่าไปซื้อกับร้านที่เขาดังอยู่แล้วก็มาช่วยซื้อร้านที่ เด็กกำลังเดินบ้างนะครับก็ ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยแล้วร้านเด็กกำลังเดินเนี่ยมันจะแท้เหรอผมก็เอามาจากบริษัทนั่นแหละเนาะ โอเคลองสักท่อนแล้วกันนะ เจ๋งเจ๋งก็คือเจ๋งตัวเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ก็อย่างว่านะเขาทำดีเขาก็ต้องทำไม่ให้เสียชื่อเขาอ่ะ โอเคก็ลองดูแล้วกันนะ ฝากด้วยแล้วกันนะ มันมีของแถมให้ฝากด้วยแล้วกันนะฝากด้วย ฝากด้วยฝากด้วย ไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสินค้ามีไม่เยอะนะครับก็ลองดูแล้วกันถ้าเกิดว่าเฮ้ย ไอแบรนด์ดังๆเราก็ขายได้เว้ยผมก็อาจจะมาเอาไปติดไว้อีกแต่ถ้าเกิดว่า มันช้าหน่อยแต่ว่าผม ไม่รู้เหมือนกันนะผมมีไม่เยอะก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าเขาจะแบ่งมาให้ได้อีกไหมถ้ามันหมดโอเคฝากด้วยนะครับไปก่อนสวัสดีครับ